เอ่อ เอ่อรู้สึกว่า ดีใจที่มีพี่เป็น partner มากๆ แล้วก็ ไม่เคยไม่มีความสุขเลยเวลาทำงานกับพี่อะไรเงี้ย
อุ้ยเราจะร้องไห้แล้ว
แล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่า เราเดินทางด้วยกันมาเยอะมาก แบบ เราเจอหลาย ๆ อย่างด้วยกัน ไม่รู้ว่า คือมันเจอจนแบบเราเข็ดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยพี่เอสเอ้า
แล้วก็
เดี๋ยวเค้กเค็ม
เขาซึ้งกันอยู่
แล้วก็เราเคยคิดว่า สักวันหนึ่งเราจะได้ขึ้น แอล แอล ด้วยกันขึ้นคอนเสิร์ตคู่ด้วยกัน แล้วก็วันนี้ก็มาถึงแล้ว เราได้มีคนรักเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ ผมรู้สึกว่า ตั้งแต่มีพี่เข้ามาในชีวิตผมเปลี่ยนไปเยอะเลยเลย เอ่อผมสามารถ เอ่อผมไม่เคยทนดมตดใครได้นานเท่าพี่เลย
ฮะ
มีจริงไหมเนี่ย เออแต่ว่าอันนี้เรื่องจริง
คือ กิจวัตรประจำวันคือตดพี่กันดม
เพราะพี่เอสชอบตดตดออกมาให้คนอื่นดม จริงๆพูดจริงๆอะไรพูดจริงๆอย่าผมก็ไม่เกี่ยว
แหม ก็ เริ่มก่อนอ่ะ
ก็นั่นแหละผม อยากให้พี่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากๆแล้วก็เอ่อ
อ่ะ
ไม่ต้องปากแข็งว่าพี่ชอบผมอะไม่ต้องปากแข็งนะ
So cute.
So cute yeah
หลงตัวเองชิบเป่งเลย
ไปแล้ว
So cute so cute เมื่อกี้คุณได้ยินผมไหม
ก็ขอให้ ขอให้ใช้ชีวิต อายุยี่สิบสี่
กันบ้านเพิ่ม
อย่างมีความสุขแล้วก็เดี๋ยวขอขอวันเกิดเดี๋ยวผมเอาให้พรุ่งนี้นะครับ มาถ่ายรูปด้วยกันถ่ายรูปด้วยกันมาถ่ายรูปด้วยกัน
มามามา
พี่เอสยืนกลางเลยพี่เอสยืนกลางเลยวันนี้เกิดพี่เอส
เอาหอมเลยหอมเลย
โอ๊ต
หอมเลย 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 หอมเลย
ไอ้โฟร์เสื้อเปื้อนเค้กหมดแล้ว
เอ้า
เอา